manee สาวนวลมาพร้อมลูกหลานนะคะ มาเห็นโรงทาน งานพระราชทานเพลิงศพอ่า อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบุณฑริกค่ะ manee มาด้วยเอ่อตีผลไม้ค่ะเออหยิบให้คุณยายลูกหยิบเยอะๆลูกหยิบเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ เออนั่นแหละใช่ค่ะ ถูกถูกแล้วค่ะ พี่น้ำหยิบให้คุณยายด้วยคุณยายใส่ด้วยกันได้ค่ะ โอเคค่ะ ใส่ด้วยกันได้มะม่วงหยิบเลยนะคะคนละถุงละถุงไปเลยนะคะ น้ำนุ่นหยิบดีๆนะลูกอย่าให้มันหลุดมือนะคะ ลูกโอเค เออฮะ เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะ เอาอีกให้เยอะๆให้คุณยายเยอะๆเลยลูกให้ครึ่งถุงเลย ใช่ค่ะ อ่า ให้คุณยายเยอะๆเลยนะลูกใส่พริกเกลือให้คุณยายด้วยนะคะ ใส่พริกเกลือให้คุณยายด้วยนะคะ พี่น้ำเอาเยอะๆเลยค่ะหยิบเยอะๆเลยหยิบกำเยอะๆลูกกำเยอะๆเออนั่นแหละใช่ค่ะ เอาพริกเกลือให้คุณยายด้วยนะลูกนะ ค่ะ โอเคค่ะ ใส่พริกเกลือได้ยังคะได้พริกเกลือได้ยังโอเคค่ะ ได้แล้วค่ะเอาเลยค่ะอนงหยิบเลยค่ะอนง ค่ะ เออพี่นะโอ้ยพี่นุ่นไม่ไม่ถ้าถ้าหลุดแล้วอย่าหยิบลูกถ้าหลุดแล้วอย่าเอามาใส่นะคะ ลูกห้ามใส่นะคะ อืม
เย็บเอาเลยจ้าเย็บเอาเลย
ขอบคุณค่ะ อือฮึ เอาลูกอ่ะอือฮะค่ะคุณยายค่ะ หวานมากกรอบมาก เอาเลยลูกเอาเลยค่ะ อือฮึ เอาเลยลูกน้องนุ่นหยิบเยอะๆลูกหยิบดีๆค่ะลูกเออหยิบดีๆพี่นะเออใส่พริกเกลือให้คุณยายด้วยนะคะ อืมอ่าฮะใครจะเอาคะบอกเลยค่ะคุณยายเลยค่ะ ได้ไหมลูกน้องนุ่นหยิบเอาเลยค่ะลูกเออหยิบเอา เอาอีกลูกเอาอยู่อย่าเอาน้อยนะอืมเอาอีกเยอะๆลูก เอาเยอะๆลูกหยิบเยอะๆเลยค่ะเออกำเยอะๆค่ะกำให้เพื่อนเพื่อนรอเอาอยู่ เอาเอาคลี่ถุงออกดีๆลูกคลี่ถุงออกดีๆนะคะ แม่บุญมีพ่อสุดใจดวงสวัสดิ์ค่ะ
ให้แม่ได้ลูกละ
ค่ะ
เออให้แม่ได้
ค่ะเดี๋ยวให้นะให้น้องก่อนค่ะน้องรอนานแล้วอ่ะเดี๋ยวให้คุณยายได้น้องนุ่นเอาให้คุณยายค่ะ ค่ะ บ้านบุญทลิกค่ะ
ยายแม่ลูกละ
แม่บุญมี
เขียนเขียนให้ผมเลยครับผม
ค่ะได้ได้ค่ะ โอเค นี่ให้คุณยายคนนี้นะลูกอ่ะ
อ่ามาแม่จับซอยอ่าแม่ฟื้อซอยลูกละอ่า คุณคุณ แม่มาเธออยู่วัดอันนี้มักส้มโอ มักสมโอ
มีส้มโอค่ะ มีส้มโอ หยิบให้คุณยายเยอะๆลูกหยิบให้คุณยายเยอะๆนะคะ ให้เด็กครึ่งถุงเลยค่ะลูกน้องนุ่นให้อีกค่ะ อย่าใส่น้อยค่ะลูก
เออพ่อดอกละให้หมู่นำจ้าจ้าจ้าขอบใจ
ค่ะโอเคค่ะค่ะ ค่ะ คุณพี่คะ แจกผลไม้ค่ะ แจกผลไม้นะคะ กินเปรี้ยวมากอ่า อันนี้เขาเรียกว่าเต้นผู้สาวค่ะเพราะมากินส้มไผมากินส้มนี่แสดงว่าเป็นผู้สาว เป็นผู้บ่าว <laughs> ยังคะเอายัง เอาชมพู่ปะคะ
ไอ้ ส้มโอครับส้มโอครับ
เอาส้มโอปะคะ เอาเยอะๆลูกใส่เยอะๆเลยค่ะลูก
ไว้หน่อยก็บ่
นะคะกำมาเลยค่ะส้มโอสวนเราเองนะคะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเพิ่งนะคะเดี๋ยวเอาพริกเกลือให้ค่ะเดี๋ยวเอาพริกเกลือให้
อันไม่ต้องครับ อันเอาไปเห็นอัน
บอกเอาพริกเกลือน้ำมันจะสิแซ่บโอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับผมครับ
อร่อยค่ะอร่อยส้มโอก็อร่อยนะคะอ่ะหยิบเอาเลยลูกหยิบให้เพื่อนเลยค่ะน้องนุ่นเอาเยอะๆค่ะลูก อย่าให้มันหลุดนะลูกนะอย่าให้มันหลุดจากถุงมันจะเปื้อนลูกโอเค เออ ค่ะ เอาเลยนะคะ
นี่ก็ความปูนะ
ชมพู่นะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้น้องสิคุณยายมาต่อคิวน้องเขาเลยค่ะน้องนุ่นเออเกลือให้น้องเพื่อนเลยค่ะโอเค อนุงพี่เกลือหมดหรือยัง พี่เกลือหมดหรือยังเดี๋ยวจะเอากล่องให้อนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะคะ น้องนุ่นให้เลยค่ะลูกให้เพื่อนเลยค่ะเอาพี่เกลือเลยค่ะ เออ
เอาอันมาขโมยนั่นนะจ๊ะ
เอาส้มโอกำน้อยนึงลูกโอเคค่ะกำใส่กันเยอะๆนะคะ อ่าอะไรคะได้เลยนะคะ เอาชมพู่พี่นาพี่นุ่นใส่ชมพู่เลยค่ะลูก โอเคค่ะ พี่เกลือพี่เกลือใส่ด้วยนุ่งอย่าลืมพี่เกลือให้ด้วย โอเคน้องนุ่นกำเยอะๆเลยลูกกำเยอะๆค่ะเออกำเยอะๆลูกกำเยอะๆ ใช่ค่ะเออเอาพี่เกลือใส่ด้วยลูกโอเค ถุงถุงค่ะเออใส่ให้คุณยายค่ะ อ่ะให้คุณยายเสือขาวกับคุณยายนี่สองคนพอดีค่ะใส่เยอะๆลูกใส่เยอะๆให้มันหมด อ่ะเอาพี่น้ำหยิบมะม่วงเลยค่ะลูกไข่เอาแกะถุงออกก่อน โอเคกำเยอะๆเลยลูกกำเยอะๆให้คุณยายค่ะกำเยอะๆค่ะโอเค ได้ค่ะ กำเยอะๆค่ะลูกกำมาอีกค่ะกำมาอีกกำมาอีกค่ะโอเคเอาทีนี้เอาพริกมาเกลือมาใส่ลูกแกะพริกเกลือดึงออกมาโอเคให้คุณยายให้คุณยายก่อนนะคะเดี๋ยวให้คุณยายนี่ให้คุณยายคนนี้ด้วยลูกค่ะรอแล้วค่ะ อ่าฮะ ค่ะ <laughs> ส้มโอหมดค่ะเหลือมะม่วงค่ะมะม่วงน้องนุ่นกำเยอะๆค่ะลูกให้คุณยายให้คนนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยคนนี้นะคะ อ่ะ กำเยอะๆลูกกำหยิบเอาเลยเยอะๆลูกโอเค ค่ะ อ่าเอาอีกค่ะเอาพริกเกลือใส่เลยค่ะมาให้ทางนี้ก่อนนะคะลูกคุณยายค่ะแล้วก็ให้คุณยายเสื้อขาวสาธุค่ะ
สาธุค่ะขอหน่อยค่ะ
สาธุค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวรอต่อคนนี้นะคะมีมะม่วงนะคะใครสนใจมะม่วงหยิบเอาเลยค่ะ น้องนุ่นหยิบเอาเลยค่ะลูกหยิบเอาเยอะๆค่ะโอเค ชม
ไปกินนั่นไปเจ็บเด้อ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอ่าน้องนุ่นใส่พริกเกลือให้คุณยายเลยค่ะคุณยายคนนี้ก่อนนะคะให้คุณยายคนนี้ก่อนเพิ่นมาก่อนค่ะแล้วให้คุณยายเสื้อขาวคนนี้ค่ะลูกเอาเก็บจากทุกทุกถุงเลยค่ะให้คุณยายคนนี้ค่ะ อือฮึ ขายดีมากเลยค่ะขายดีมากเก็บดีๆลูกเก็บเอาทุกชิ้นเลยนะลูกทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกชิ้นใส่ในถุงเดียวให้หมดเลยค่ะลูก เอาตัวนี้มันหลุดแล้วไม่เอาอย่าเก็บนะคะลูกตัวไหนมันหลุดแล้วอย่าเก็บอย่าป้าจะเก็บค่ะ มะม่วงแซ่บค่ะบ๊อบบ๊อบเปรี้ยวพอดีค่ะ
ว่าอีกชุดหนึงนะบอกมุง
ได้ค่ะ เอาเก็บมาให้หมดเลยลูกเก็บใส่ถุงนี้ให้หมดเลยค่ะ
มีมะนาว
มีมะนาวอย่าเอาสิลูกเอาแต่ชมพู่
มะนาวก็ได้ยายไม่ว่า
ค่ะ อืมเอาพริกเกลือให้คุณยายค่ะลูกดึงมาอ๋อมีแล้วมีแล้วมีแล้วพอแล้วค่ะโอเคค่ะ
มีแล้วนี่ เยอะแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องนุ่นอ่าเก็บเลยค่ะลูก เก็บซ้อนกันค่ะลูกอือฮึ อืมเก็บใส่ถุงเลยค่ะช่วยพี่น้ำกรอกใส่ถุงลูก นี่อนงจะหมดแล้ว ขายดีมากเลยค่ะอ่ามะม่วงค่ะคุณยายค่ะเอากับหลานได้นะคะเด็กๆใส่มะม่วงให้ใส่ถุงให้คุณยายหน่อยลูก นะ อ่านี่ให้คุณยายเลยลูกคุณยายค่ะเออมะม่วงค่ะ เนี่ยอนุให้คุณยายด้วย อ่าฮะใส่ถุงให้คุณยายเลยค่ะอร่อยค่ะสาธุค่ะมาเอาบุญกับปู่เหมือนกันค่ะ น้องนุ่นใส่พริกเกลือให้คุณยายหน่อยจ้ะลูกใส่พริกเกลือให้คุณยายหน่อย อ่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ น้องนุ่นหยิบเยอะๆหยิบให้คุณยายเยอะๆหน่อยลูกโอเคอย่าให้มันหลุดมือนะคะอย่าให้มันออกจากถุง
อืมถ่ายรูปความ
ถ่ายรูปพร้อมค่ะเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะมะม่วงมาเอาได้นะคะ
ม่วงบ่ เอาม่วงอีกวะ
มาเอาได้นะคะมาเอาได้ค่ะมะม่วงอ่ะวางเลยแล้วนุ่นใส่ถุงวางเลยค่ะ ค่ะมะม่วงมีนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงทานทั้งหมดนะคะขออนุญาตด้วยค่ะ เออค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานทางนี้ก็จะมีน้ำมีอะไร ค่ะเอาอีกได้ค่ะคุณพี่เอาอีกได้ค่ะมีพริกเกลือแซ่บๆเลย อ่าเอาใส่ได้หลายค่ะใส่ได้หลาย ค่ะอ่าเอาเลยค่ะเอา
บ่จะเอาม่วง
นี่ค่ะเอาเลยค่ะอร่อยอร่อยนะคะหวานพอดีค่ะไม่เปรี้ยว
ครับผม
ไปหน่อยกินมาหรอเนี่ย
เอาเลยค่ะเอาไปกิน ไม่เปรี้ยวนะคะพอดีค่ะ ไม่เปรี้ยวเอาอีกแน่นุ่งกำได้หลายค่ะ อันนี้คือวัด ทางโน้นเป็นที่ตั้งพิธีนะคะ มาเลยค่ะลงได้นะคะสวัสดีพี่น้องโอ้ยมามามีบักม่วงให้กินน้ำ เปิดดากเลยเปิดดากเลยเอามาให้ได้หอดให้ก่อน เอาให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนเออถือใจค่ะเนาะแนวสม ค่ะเดี๋ยวสนุกกับเบิร์ดเรียบร้อยแล้ว เบิร์ดเรียบร้อยแล้วขายดีแห้งอนงขายดีเป็นเทน้ำเททาค่ะสาธุบุญน้ำกันเด้อค่ะสาธุบุญถึงป้าเช่าเด้อค่ะเป็นโอนเงินมาให้ เห็ดลงทานทนีสาธุบุญถึงอนงน้ำ สาธุค่ะสาธุ สวัสดีค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอนงสวัสดีหน่อย เอฟ ซี ลาว อ่า